สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง รวย Channel แนวทางสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุป สองตัวบน แบบน้อยชุด ให้ทุกคนเป็นแนวทางวันวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสูตรเดินดีที่เดินดีในคลิปนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนนะที่ยังเข้าดีสองสูตรงวดที่ผ่านมา สองสูตรชนเลขเจ็ดออกเก้าเจ็ดแปดนะครับ แนวทางสำหรับคลิปนี้ สรุปบนข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมจะคัดตัวนี้ให้จาก สูตรที่เดินดีนะครับ สู่ สองตัวบนนะครับ ในคลิปนี้ ผมคัดมาให้สองสูตรนะครับที่เดินดีนะครับ สูตร สูตร A สูตรนี้แบบสองชุดตรงนะครับ สถิติเดินดีสามงวดติดนะครับงวดแรก ที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออกสามห้าหกนะครับ งวดแรกสูตรคำนวณได้ห้าหกออกห้าหกต่อมางวดที่สองออกสี่หกสูตรนี้คำนวณได้สี่หก งวดที่สามออก เจ็ดแปดสูตรนี้ได้เจ็ดแปดออกที่ชุดนี้นะครับ ส่วนสูตร B สูตรนี้แบบสี่ชุดตรงนะครับสถิติ เดินดีสามงวดติดนะครับ สองสูตรนะในสามงวดแรกที่ผ่านมานะชนชุดเดียวนะครับ ทั้งสองสูตรนี้ผมจะคำนวณชมกันเป็นแนวทางนะครับ โดยจะเริ่มคำนวณจากสูตร A ก่อนนะครับ เป็นสูตรคำนวณสองตัวบนแบบสองชุดนะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรที่หนึ่ง นะครับ สูตรนี้นะดินหลักสิบ แบบสองตัวครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบนบวกด้วยห้าคงที่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบสี่ บวกไปอีกหนึ่งได้ห้าครับ งวดแรกครับหลักสิบได้สี่กับห้าครับนี่คือแนวทางสูตร A ครับ แนวทางสูตรสองนะเป็นสูตรหลักหน่วยครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบแรกบวกด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกห้า สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบหกได้ตัวเดียวคือเลขหกนะครับจับคู่ได้สี่ หก ห้า หก ออกสาม ห้า หก มาที่ชุดนี้นะครับ นี่คือสี่งวดแรก ต่อไปครับ สี่งวดที่สามที่ผ่านมามาลองคำนวณดูครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งโดยใช้วิธีดังนี้ครับ งวดที่สามสูตรที่หนึ่งบวกกันได้หกกับเจ็ดสูตรสองหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบแรกบวกด้วยเจ็ดคงที่ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดของได้สิบแปดครับได้ตัวเดียวคือคือแปด นี่คือหลักหน่วยครับจับกับหลักสิบได้หกแปดเจ็ดแปดครับ ออกเก้าเจ็ดแปด อ่ะออกที่ชุดนี้นะครับ ถูกเป็นสองเนี่ยถูกเป็นสามงวดนี่คือสถิติงวดที่สามนะครับคลิปนี้ผม คำนวณให้ดู อ่าสองงวดนะครับเทียบดูสองงวดเนาะ ก็เริ่มจากงวดแรกที่ศูนย์เริ่มเดินนะครับต่อมาก็จะเป็นวันที่ งวดที่สามนะครับ สูตรนี้ ได้หกแปดเจ็ดแปดออกเก้าเจ็ดแปด ในงวดนี้เป็น ซี ที งวดที่สี่นะครับ ชุดสรุป สองตัวบนนะครับงวดนี้ผมก็จะสรุปให้จาก สองแนวทาง นะครับที่เดินดีนะครับก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับสูตร A กับสูตร B ที่ผมให้ดูในคลิปนี้นะครับ งวดนี้ครับ หลักสิบ จากสูตร A สูตรนี้ ได้ที่เด่น หนึ่งกับสองนะครับบวกได้หนึ่งกับสองงวดนี้ได้ทั้งเด่นหลักสิบนะครับหนึ่งกับสองจากสูตร A หลักหน่วยวิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบแรกบวกด้วยเจ็ดคงที่ งวดนี้หลักหน่วยได้แปดครับ จับคู่ได้หนึ่งแปด และสองแปดครับ นี่คือแนวทางสูตร A นะครับแบบสองชุดตรงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะเทียบให้ดูสองสูตรนะครับ สองทางนี้นะครับเป็นสูตรคำนวณสองตัวบนนะครับ แนวทางต่อมาครับสูตร แนวทางสูตร B นะครับอันนี้แบบสี่ชุดตรงนะครับ ซี ที เดินดีสามงวดติดเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน วิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่ง หลักพันบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยบนคูณสองบวกด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกจะได้สิบห้าบวกที่สามได้แปดครับ สี่สิบงวดแรกครับสูตรนี้ได้ห้ากับแปดนี่คือหลักสิบนะครับแนวทางสูตรที่สอง สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งครับ หลักสิบบวกกันสามครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่ครั้งครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้าสิบหกได้หกกับหนึ่ง นำสองแนวทางนี้จับคู่ครับได้ห้าหกห้าหนึ่งได้แปดหก ได้แปดหนึ่ง ผลออก สามห้าหก ออกที่ชุดนี้ครับ นี่คืองวดแรกนะครับต่อไปครับสถิติงวดที่สามที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ งวดที่สามสูตรนี้ คำนวณได้สี่ชุดนะครับออกเก้าเจ็ดแปด เราจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกหกสี่หกเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบเจ็ด บวกไปสามแต้มได้ศูนย์ต่อมาหลักหน่วยสูตรนี้หลักแสนคูณสามหลักสิบคูณสาม บวกด้วยหนึ่งคงที่ สองบวกหนึ่งได้เท่าสามบวกไปห้าแต้มได้แปด จับคู่ได้เจ็ดสามเจ็ดแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดออก เก้าเจ็ดแปด นี่คือผลคำนวณได้ในงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นสูตรเดินดีสามงวดติดนะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่สี่ นะที่ผมจะมาคัดตัวเน้นให้นะครับ จากสองแนวทางในคลิปนี้นะครับ สองแนวทางในคลิปนี้สามงวดที่ผ่านมานะชนเด่นชุดเดียวนะครับ วันนี้เรามาลุ้นครับสองแนวทางนี้ชนอีกหรือเปล่า วิธีคิดสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรคำนวณหลักสิบครับแบบสองตัว หลักพันบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วยบวกกันสองครั้งบวกเจ็ดคงที่ วันนี้ได้ห้ากับแปดครับ สองบวกเป็นแปดบวกเจ็ดได้สิบห้าบวกไปสามได้แปดต่อมาหลักหน่วยครับหลักแสนคูณสาม หลักสิบคูณสาม บวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกไปห้าแต้มเป็นหนึ่ง หลักหน่วยได้หกกับหนึ่งจับคู่ได้ห้าหก ห้าหนึ่งได้ แปดหนึ่ง ได้แปดหก นะครับ ห้าหนึ่งแต่ ชุดห้าหกเป็นเลขที่ออกไปแล้วเนาะในงวดที่ออกสามห้าหกนะเพิ่งออกไปฉะนั้นเราจะตัดออกไป นั้นเด่นที่ สามคู่นี้นะครับ ซึ่งเลขเด่นหลัก อ่าเลขเด่นสิบหน่วยงวดนี้นะครับเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับคู่แปดหก ไม่เด่นนะครับงั้นตัดออกก็เหลือสองคู่นี้ คู่แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งนะที่ผมจะคัดเน้นให้นะครับ สองแนวทาง งวดนี้ ทำมาเทียบกันนะครับสู่ A กับสู่ B นะครับ สู่ A แบบสองชุดนะครับ งวดนี้ชนที่ชุดนี้ครับ ยังชนกันอยู่เนาะแต่มันชนที่ชุด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ เป็นตัวเดียวกันเนาะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ ทำมาเทียบกับสูตร เทียบชนหลักสิบนะครับสู่เก่าเนาะสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าครับที่ เข้าต่อเนื่องเลยเนาะ งวดที่ผ่านมาครับสองแนวทาง นะครับหลักสิบชนเจ็ดออกเก้าเจ็ดแปด งวดนี้ก็ยังชนกันอยู่ตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียว นะได้แปดครับงวดนี้ หลักสิบนะถ้าสูตรเดินต่อ นะครับ น่าจะเป็นเลขนี้เนาะ ชนแปดครับคาดว่าจะมาหลักสิบ นะครับไม่ก็หลักหน่วย ถ้าชี้ตามสองทางที่เทียบชนได้ หลักสิบงวดที่ดินแปดครับ ซึ่งในส่วนนี้ นั้นเป็นสูตรคำนวณสองตัวบนตรงนะครับ คู่ที่เด่นสุดจะเป็นคู่นี้คู่แปดหนึ่งนะครับ เลขแปดนะครับ ชนดินที่ตำหลักสิบเยอะนะครับงวดนี้ ชนหลายสูตรนะครับ ฉะนั้น ชุดเดียวที่ น่าดูนี่จะเป็นชุดนี้แปดหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดเป็นตัวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดสรุปบนงวดนี้ผม วิเคราะห์ให้จาก แนวทางสูตรที่เดินดีนะครับ วันนี้ครับสรุปบนข้อสุดท้าย สองตัวเด่นที่ หกคู่ชุดนี้นะครับ สามตัวบนวันนี้ เด่นที่ชุด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับ ชุดเด่นสองตัววันนี้ เด่นที่ชุดนี้ครับ แปด หนึ่ง ซึ่งชนสองสูตร ท่านผู้ชมลองพิจารณานะครับนี่คือชุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ